สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League ซีซั่น สาม กันต่อเนื่องเลยนะวันนี้เป็นเกมที่เป็นบิ๊กแมตช์จริงๆอะเดี๋ยวมาเตรียมชมเกมนี้กันเลยนะเป็นการพบกันนะระหว่างราชาชุดขาวอย่าง Real Madrid นะเปิดซานติอาโกเบร์นาบิวฮะเป็นเจ้าบ้านนะวันนี้ต้อนรับบิ๊กเนมจากดินแดนเยอรมันจากลีก Bundesliga นะอย่าง Bayern Munich เลยฮะต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างเป็นทีมชั้นนำจากลีกของตัวเองกันนะมาพบเจอกันใน PP Premier League ในเกมวีคนี้นะก็ตอนนี้เราเข้าสู่วีคที่ สามสิบสอง แล้วนะสำหรับการแข่งขัน PP Premier League ของเรานะก็เดี๋ยวไปดูผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะก็ สามสิบเอ็ด วีคที่ผ่านมาบาเยิร์นทำได้ดีกว่า Real Madrid ก็บอกว่าทำได้ดีกว่าก็ไม่เชิงนะเพราะว่าใกล้เคียงกันมากจริงๆฮะบาเยิร์นอยู่อันดับสี่ตอนนี้มีลูกได้เสียบวกสิบเก็บรวบรวมไว้ได้ที่ ห้าสิบ คะแนนนะส่วนทาง Real Madrid อยู่อันดับห้าก็ตามบาเยิร์นมาติดๆนะลูกได้เสียบวกเจ็ดแล้วก็มี ห้าสิบ คะแนนเท่ากับบาเยิร์นแล้วเพียงแต่ก็ตามลูกได้เสียที่ทำให้บาเยิร์นอยู่สูงกว่านะก็เพราะฉะนั้นเกมวันนี้มีผลมากๆนะที่จะเปลี่ยนแปลงอันดับตารางคะแนนนะเดี๋ยวมาดูนะว่าผลจะออกไปในทิศทางใดฮะก็ตอนนี้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งก็ลงสู่สนามเตรียมพร้อมที่จะแข่งกันแล้วฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยฮะว่าฝั่งไหนจะทำผลงานออกมาได้ดีกว่ากันนะในเกมวันนี้แล้วก็เก็บแต้มสำคัญกลับไปเติมเต็มในตารางคะแนนของพวกเขาได้ฮะเดี๋ยวมาดูนะก็จะเป็นทาง Real Madrid เจ้าบ้านน่าจะเริ่มต้นเขี่ยเปิดเกมกันมาก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาของทางหน้าจอฮะก็เริ่มต้นเขี่ยไปแล้วตอนนี้ Real Madrid บอลมาเป็นของอาซาทางซ้ายเข้ากลางมาก่อนที่คาเซมิโร่ฮะโทนี่โครสโทนี่โครสจะข้ามเอานี้ติดบล็อกแล้วเป็นบาเยิร์นเก็บบอลมาได้ทันทีเลวานดอฟสกี้ให้กิมิชให้เลวานดอฟสกี้เป็นบาเยิร์นเอาบอลมาครอบครองไวในช่วงต้นเกมแบบนี้เลวานดอฟสกี้มาที่คิมิชคิมิชกลับไปที่อาราบาตรงนี้จิ้มมาสวยแต่ว่าวารานทำไม่ดีฮะจิ้มบอลมาได้แล้วเป็นบอลของมาดริดกันบ้างฮะเอเดนอาซาทะลุมาที่เบลคืนอาซาแต่ก็พลาดอีกนะลูกนี้เป็นของบาเยิร์นอีกครั้งกอเรสกามาที่อยู่ที่กอเรสกาเล่นกับเปียโก้ฮะโทมัสมุลเลอร์เกมก็ยังคงอยู่ตรงบริเวณกลางสนามพยายามจะทำเกมกันขึ้นไปทั้งสองฝั่งผลัดกันครอบครองบอลนะแต่ตอนนี้เป็นบอลของบาเยิร์นนะ โอดิโอโซล่ามาทางขวาเปิดเข้าในมาลูกนี้ต้องโขกออกมาก่อนนะมาดริด ลูกนี้เหมือนจะมีฟาวล์เกิดขึ้นนะกรรมการชี้น่าจะเป็นฟรีคิกนะ จากทางขวา Bayern Munich จะได้ฟรีคิกเปิดเข้ามาอ่าครับมาดูกันนะว่า จังหวะนี้จะใกล้เคียงกับการเป็นประตูแค่ไหนฮะ ก็จะเป็นคิมมิชฮะรับหน้าที่เปิดเข้ามาแล้วลูกนี้ก็กูตัวสบินมาชกสบายแต่ยังคงเก็บบอลได้ฮะบาเยิร์นกอเรสกา มาทางซ้ายกันบ้างบาเยิร์นเอาแล้วฝ่ามาได้ดี กอเรสกาได้เปิดเข้าในลูกนี้ก็โขกออกมาก่อนนะมาดริด แล้วก็เก็บบอลได้บ้างแล้วมาดริด เป็นบอลของเบลว่าตอนนี้เล่นกับคาวาฮาว ลูก้าโมดิชเล่นกับคาเซมิโลมาถึงเบล เบลมาทางซ้าย
Here's a couple of players who
ไปที่
might keep a special eye out for today.
ลูก้าโมดิช
I'm
ทางขวานะตอนนี้
certainly going to do that.
มาที่เบล
Well, two excellent attacking players we are treated to seeing.
ไปที่โมดิช คาวาฮาว โมดิชเล่นกับคาเซมิโล
Enjoyed good seasons, and I'm expecting a bit more of the same today.
มาที่ โทนี่โครสมาที่
Benzema.
เบนเซม่าเอาตรงนี้จะทิ่มทะลุแต่ว่าเป็นบาเยิร์นเก็บดักไว้ได้ฮะ บอลมาที่นอยเออร์ตอนนี้ อาราบามาที่เตียโก
Joshua Kimmich.
อาราบามาทางเดวิสให้เตียโกบอลมาทางฝั่งซ้ายตอนนี้ของบาเยิร์น
Davis. Thomas Müller. Goretzka.
ข้ามยาวมามีนาบี้รออยู่ทางซ้ายเก็บบอลสวยมากนาบี้เอาครับยังไปต่อ นาบี้ข้ามไปขวากันบ้างโอดิโอโซล่ารอแล้ว ทีมมารีกอเรสกาสวยลูกนี้ยังไงครับกูตัวโซอ่านเกมขาดจริงฮะ พุ่งมารับลูกนี้ไว้ทันนะกูตัวส เป็นบอลของมาดริดกันบ้างกูตัวสโยนยาวขึ้นมา ลูกนี้ตั้งได้เบนเซม่าแต่ก็เสียบอลให้กิมิชมาที่กอเรสกา
Now he's got the ball.
แต่ลูกนี้มาเซโลทำไม่ดีไปแย่งบอลมาแล้วส่งต่อให้อาซาทันที มาเซโลมาทิมให้อาซา ซาล็อกมาให้เบนเซม่าโดนโอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นฟาวล์ฮะบาเยิร์นไปทำฟาวล์ มาดริดนะก็จะได้ฟรีคิกจังหวะนี้ของทางฝั่ง Real Madrid
Brandishing the card.
ต้องบอกว่าทั้งคู่ ผลัดกันครองบอล จริงๆฮะ แย่งบอลกัน
Risky going
อย่างรวดเร็วว่าตอนนี้
Well, it was badly timed.
ต่างฝ่ายต่าง ได้ครอบครองบอลกันนะไม่มี หักไปทางไหนฝ่ายเดียวฮะก็เดี๋ยวมาดูนะว่า ฝ่ายไหนจะได้ประตูก่อนนะแต่ตอนนี้มาดริดจะได้ฟรีคิกจากกลางสนามฮะแกเรธเบลรับหน้าที่ จะเปิดเข้าไปข้างในฮะ เบลก็โยนเข้ามาลูกนี้ก็โขกออกมาได้ฮะบาเยิร์น เป็นบอลของบาเยิร์นทันทีตอนนี้คิมิช จิ้มให้เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้ไปทางขวาให้โอดิโอโซล่า มาที่มุลเลอร์มุลเลอร์ทะลุไปถึงโอดริโอโซล่ามาครับ
Chance here. There's
มาทางขวาตอนนี้วิ่งมาเองเลาะริมเส้นเลื้อยมาเรื่อยๆ แล้วได้เปิดเข้ามาลูกนี้แต่ว่ามาดริดก็ โขกทิ้งออกมาได้ฮะแล้วก็จะได้โต้สวนกลับไปทันทีอาซาชิ่งสวย โทนี่โครส โทนี่โครสไปที่คาวาฮาว คาวาฮาวไปที่ลามอส ลามอสจิ้มให้อาซาเล่นกับคาวาฮาว ครับโทนี่โคสชิงสวยกลับไปที่คาวาฮาวเอามาทางริมเส้นขวาวิ่งเลาะเลื้อยมาเข้ามุมแล้วเปิดเข้าในลูกนี้แล้วยังไงฮะก็โขกออกมาได้ปลอดภัยฮะบาเยิร์นแล้วจะโต้กลับไปบ้างนาบรีมาที่เตียโก้ เตียโก้ไปขวาให้โอเดียโซล่า โทมัสมุลเลอร์ บอลอยู่บริเวณกลางสนามมาตอนนี้บาเยิร์นพยายามจะ เจาะขึ้นไปให้ได้แล้วมาถึงมุลเลอร์ตอนนี้ มุลเลอร์ยังไงฮะเล็งไปที่เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้กลับมาที่เตียโก้มา ขวาให้มาซ้ายให้นาบรี
Noses in front here.
นาบรีชิงกับเดวิส
Wide, chance to get the ball in the box.
ยังคงชิงกันสองคนนะลูกนี้ชิงโดนมาดริดดักได้แล้วจะโต้กลับไปคาเซมิโลไปที่ลูก้าโมดริช โมดริชยังคงได้บอล
Chance for a break.
เลือกมาคาเซมิโล ยังชิงกันอยู่สองคนคาเซมิโล เอาครับจิ้มสวยมาที่เบลยังไงลูกนี้เบลเข้ากรอบเขตโทษ เดลกาจะเปิดเข้าในหรือเปล่าโหตรงนี้เปิดไปติด บาเยิร์นนะแล้วก็จะโต้กลับไปเอาแต่ลูกนี้คาวาฮาวไปแย่งบอลไม่ได้แล้วเปิดเข้าในลูกนี้โอ้โหต้องโขกออกมาก่อนนะบาเยิร์น แล้วก็ยังคงเป็นมาดริดได้บอลนะกระบุกกระนำตอนนี้เอเดนอาซากลับไปที่มาเซโล มาเซโลชิงกับอาซา ซากระชาก จะได้เปิดเข้ามาลูกนี้ยังไงเอาแล้วก็เป็นเข้าเท้าบาเยิร์นลูกนี้เป็นซัดติดบล็อก มาดริดโอ้จะเด้งเข้าประตูเอาโชคดีที่บอลมันสูงข้ามคานไหมเดี๋ยวมาดูมีภาพช้าหรือเปล่าฮะ โอ้ต้องบอกว่าจังหวะเมื่อสักครู่ หวาดเสียวนะบาเยิร์นจะสกัดแต่ว่าไปติดผู้เล่นมาดริดนะจะเด้งเข้าประตูเอาแต่ก็ยังรอดปลอดภัยฮะก็จะเป็นนอยเออร์เปิดขึ้นมา นอยเออร์เปิดยาวมา บอลเป็นของมาดริด
That out well, well read.
กลายเป็นมาดริดจะเริ่มครองบอลกันหนักบ้างนะช่วงหลัง มาเซโลไปที่โมดริชไปถึงอัสซา ซาเลี้ยงคลึงบอลไปเอง
His teammates
อาซาโอ้ลูกนี้ไปพลาดท่าเสียบอลให้กอเรสกาเลยฮะและบาเยิร์นจะโต้กลับไปคิมิชเล่นกับมูลเลอร์
Possession, it has been
คิมิชมาที่กอเรสกา
so far.
ก็ดูจากเปอร์เซ็นต์ครองบอลจะเป็นบาเยิร์นมากกว่านิดหน่อยฮะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ Real Madrid จัดไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ต้องบอกเกมสูสีกันทีเดียวนะคู่นี้ แล้วก็ยังคงไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะยังคง ยันเสมอกันไว้ที่ ศูนย์ศูนย์ กับช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกตอนนี้
Defensive policy here.
มาดูนะว่าจะมีดราม่าท้ายครึ่งแรกเกิดขึ้นกับฝั่งฝ่ายไหนฮะแล้วตอนนี้บอลอยู่เป็นของบาเยิร์นนะช่วงท้ายเดวิส ไปที่เลวันดอฟสกี้มาที่นาบรีแล้วจะไขว้ตรงนี้นะจะมีธงยกขึ้นล้ำหน้า
Striker, you expect to get the benefit there, but he didn't.
ก็นาบรีฮะน่าจะก้าวโอ้โหล้ำไปนิดเดียวจริงๆฮะ ช่วงแขนนะ มาตั้งเตะกันนะบาลานยาวไปที่ ข้างหน้าแล้วก็
Intercepted here.
เป็นบาเยิร์นเก็บบอลได้ฮะแล้วก็บวกเสริมทดเพิ่มเติมไปสองนาทีสำหรับครึ่งแรกฮะ เป็นบอลของบาเยิร์นซะด้วยฮะตอนนี้อยู่ที่คิมิชมาที่เลวันดอฟสกี้ มาที่เตียโก้ให้นาบรีจะหมุนลูกนี้แต่ว่าคาวาฮาวทำได้ดีจริงๆครับวันนี้แย่งบอลสกัดบอลได้หลายครั้งหลายคราแล้วก็กรรมการนะเป่านกหวีดจบครึ่งแรกพักก่อนไว้ที่ตรงนี้ ก็ทั้งคู่ยังคงทำอะไรใดๆกันไม่ได้ฮะเสมอกันอยู่ที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะสำหรับคู่นี้ Real Madrid ปะทะ Bayern Munich นะเดี๋ยวพักครึ่งกันสักครู่ฮะ มารับชมครึ่งหลังกันต่อนะสำหรับ Big Match เกมนี้นะกับการแข่งขัน PP Premier League ซีซั่นสามนะ Real Madrid เปิดบ้านต้อนรับ Bayern Munich นะวันนี้ ก็สำหรับผู้ชมที่มากันทีหลังมาดู ตารางคะแนนกันให้เห็นอีกสักรอบว่าสถานการณ์ของ PP PremierLeague ซีซั่นสามของสองทีมในตอนนี้นะก็บาเยิร์นกับ Real Madrid ก็แต้มเท่ากันแล้วอยู่ที่ห้าสิบคะแนนนะอยู่อันดับสี่และห้านะก็จะต่างกันเพียง ลูกได้เสียก็ต้องบอกว่าสูสีกันมากกับฟอร์มของทั้งคู่วันนี้ก็ต้อง มา ฝ่าฟันเบียดเบียนกันเองอะ มาดูนะว่าใครจะเก็บแต้มไปได้นะในเกมนี้ เป็นบอลของบาเยิร์นแล้วตอนเริ่มต้นครึ่งหลังแบบนี้ แล้วก็มาเป็นของมาดริดกันบ้างอะอยู่ที่โมดริช โมดริชเล่นกับโทนี่โครสมาทางมาเซโลทางซ้าย มาเซโลจิ้มกับโครสเอาครับโครสไปที่เบนเซม่า เบนเซม่าวางบอลมาที่โครส เราจะทะลุให้อาซาตรงนี้แต่ว่าไม่ถึงนะเป็นเอนเดสดักไว้ได้ บาเยิร์นก็ ชิงกันด้านหลังก่อนนะตอนนี้โอดิโอโซล่าเล่นกับเอนเดส ยาวออกมาได้ที่คิมิชฮะ บอลมาถึงโทมัสมุลเลอร์ฮะมาทางวิ่งมาทางขวาเองดวลกับมาเซโลกลับไปก่อนที่กอสโกเลสกา
He's just dropped back in
บอลมาถึงเลวันดอฟสกี้ครอบครองบอลแตะให้เตียโก้
Lewandowski.
เลวันดอฟสกี้ยังคงเลี้ยงบอลไปเองมาขวาให้โอดิโอโซล่า ให้มูลเลอร์ กลับมาที่โอดิโอโซล่า แล้วเปิดเข้าไปข้างในไล่ลูกนี้ยังไงก็ขกออกมาก่อนนะบาเยิร์น มาดริดนะขออภัยแล้วก็มาดริดจะโต้ กลับไปทันทีโทนี่โครสให้ลูก้าโมดิช เบนเซม่ายังไงฮะชิงกับโมดิชไปถึงเบล หรือตอกส้นมาโมดิช คาริมเบนเซม่า เปิดขวาเปิดมาซ้ายอาซาตั้งโขกโอ้โหลูกนี้ตั้งโขกไม่ดีฮะแล้วเลยไปเข้าทางบาเยิร์นและโต้กลับมาทันทีกอเลสกาอ้าวกอเลสกามาทางขวาโล่งๆแต่มีผู้เล่นมาลุมกันเต็มแล้ว แล้วก็ค่อยๆชิงกันไปบอลถึงมูลเลอร์ โอดิโซล่าสวยไปที่กอเลสกาแต่ว่าเป็นมาดริดแย่งมาได้ทันควันนะ จะโต้กลับไปโทนี่โครสให้เบนเซม่า โครสไปถึงโมดริช
Kroos.
โอ้ทะลุสวยมาที่เบนเซม่าตรงนี้มาอาซา แล้วตรงนี้มาซ้ายให้มาเซโลเติมมาเอาครับมาเซโลล็อกหมุนกันมาล็อกอีกทีปะทะกับมุลเลอร์เตะอัดมุลเลอร์ออกข้างเอาครับบาเยิร์นเอ่อมาดริดนะได้ทุ่มฮะทุ่มไปถึงอาซาโหลูกนี้ก็ไปเสียบอลคืนให้บาเยิร์นทันทีนะ และบาเยิร์นจะโต้กลับไปข้ามไป ซ้ายกันบ้างให้เดวิส เตียโก้เล่นกับนาบรี บอลเป็นของ Bayern Munich นะตอนนี้อยู่ที่โทมัสมุลเลอร์ มุลเลอร์มาขวาให้โอเดียโซล่าเก็บบอล วันนี้บอลมันจะมาทางขวาเยอะนะบาเยิร์น คิมิชแล้วก็จะไปทางซ้ายกันบ้างแล้วลูกนี้จะส่งให้เพื่อนไม่ค่อยดีฮะและมาดริดเก็บบอลมาได้จะโต้กลับมาแกเรธเบล เดี๋ยวตอกส้นมาที่คาวาฮาว คาวาฮาวจิ้มให้โมดริช ลูกนี้ ก็เสร็จเป็นทุ่มให้ บาเยิร์นนะ มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันแล้วทางของทางบาเยิร์นนะ เรามาดู head to head นะของคู่นี้กันสักหน่อยนะกับการแข่งขัน PP Premier League ซีซั่นเอ่อทั้งสามซีซั่นเลยนะก็ในซีซั่นปัจจุบันนี้ซีซั่นที่สามนะในเลกแรกก็เจอกันไปแล้วฮะเป็น Real Madrid ชนะได้นะ สองศูนย์ นะในเลกแรกของซีซั่นนี้นะส่วนในซีซั่นที่สองก็เป็นบาเยิร์นชนะ สองศูนย์ แมตช์หนึ่งฮะแล้วก็อีกแมตช์เสมอกันหนึ่งเท่าฮะ ส่วนซีซั่นแรกก็เป็น Real Madrid ชนะทั้งสองแมตช์เลยฮะ สองศูนย์ ทั้งสองแมตช์ก็ ดูจากสถิติก็ Real Madrid ชนะไปถึงสามครั้งเลยฮะบาเยิร์นชนะครั้งเดียวฮะแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งแมตช์โหต้องบอกว่าสถิติของ Real Madrid ข่มดีกว่าเห็นๆเลยฮะกับการแข่งขันมาทั้งห้าแมตช์นะใน PP PremierLeague ระหว่างคู่นี้นะ และบอลเป็นของมาดริดนะตอนนี้ ลูก้าโมดริช
Strong in that period of attacking play. In the end, it was disappointing.
โมดริชเลือกมาซ้ายให้มาเซโลทิมกับอาซา ให้เบนเซม่า
This does look promising.
เบนเซม่ายังคงเลี้ยงหมุนไปมา เราให้มาเซโล มาเซโลแล้วเปิดเข้าในตรงนี้ก็นอยเออร์ รับไปได้สบายๆฮะ โยนยาวมาทันทีนอยเออร์แต่ว่าก็เสียบอลให้ มาดริดนะมาเซโลเก็บได้ไปที่โทนี่โครสจิ้มให้เบนเซม่าอาลูกนี้ทะลุมาแต่ว่า ก็ดักไว้ได้นะบาเยิร์น ดูเหมือนจะกินกันไม่ลงจริงนะเกมวันนี้ ทั้งคู่ดูสูสีกันมากนะยังทำอะไรกันไม่ได้ด้วยนะยังศูนย์ศูนย์ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะในวีคที่สามสิบเอ็ดนะ บาเยิร์นก็ไม่ค่อยดีฮะเปิดบ้านแพ้อินเตอร์มิลานมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วน Real Madrid ผลงานยอดเยี่ยมฮะบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะกับผลงานในแมตช์ที่แล้วนะของทั้งคู่ มาดูเกมกันต่อตอนนี้บาเยิร์นได้บอลเลวานดอฟสกี้ มาถึงโอเดียโซล่า โอเดียโซล่าปะทะกับมาเซโลมาเซโลทำได้ดีฮะเก็บบอลได้และจะโต้กลับไปเอาบอลมาถึงมาเซโล เอาแล้วลูกนี้มันมาโล่งๆนะทางซ้ายมาเซโลวิ่งกระชากมาเองแล้วยังไงฮะมาเซโลยังคงกระชากวิ่งลำเลียงบอลมาต่อไปแล้วเปิดเข้าในลูกนี้นอยเออร์มาชกได้ดีฮะและก็เป็นบาเยิร์นเก็บบอลกันมาได้บ้างนะยาวมาแล้วตอนนี้ เราไปดูโปรแกรมแมตช์หน้ากันสักหน่อยฮะในวีคที่ สามสิบสาม นะก็บาเยิร์นจะ เปิดบ้านต้อนรับ ปารีสแซงต์แชร์แมงฮะส่วน Real Madrid จะต้องไปเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะโหน่าดูน่าชมกันทั้งสองคู่เลยฮะแล้วก็ติดตามกันไปยาวๆฮะกับ PP PremierLeague นะตอนนี้ ก็เข้าสู่วีคสามสิบสองฮะในเกมปัจจุบันนี้ ก็ใกล้จบฤดูกาลเข้าไปทุกทีฮะซึ่งตอนนี้จ่าฝูงเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ ก็เดี๋ยวมาดูนะว่าสุดท้ายแล้วสเปอร์จะประคองผลงานจนเป็นแชมป์ได้หรือไม่หรือจะมี ทีมใดแซงสเปอร์ขึ้นไปได้นะอาจจะเป็นสองทีมนี้ก็ได้นะเพราะว่าแต้มก็อยู่ในส่วนบนของ ตารางคะแนนกันทั้งคู่ฮะ แต่ว่าดูจากเวลาตอนนี้ก็ใกล้หมดเต็มทีถ้าฝ่ายไหนได้ประตูขึ้นมาก็น่าจะเป็นผู้ชนะเลยฮะ
Keeping the wide attack going.
บอลเป็นของมาดริดนะตอนนี้มาถึงโมดริช ให้เบนเซม่า ก็เสียบอลให้ บาเยิร์นนะแล้วก็ทดเจ็บ บวกกันไปสองนาทีสำหรับครึ่งหลังเวลาน้อยแล้วฮะ โอกาสแชร์กันฝั่งละหนึ่งคะแนนเพราะเสมอกันก็สูงเลยฮะ โอเดริโอโซล่า ให้โทมัสมุลเลอร์ เลอร์ดึงแล้วให้โอเดริโอโซล่า โอเดริโอโซล่าไปได้แล้วเปิดเข้าในลูกนี้ก็มาดริดโขกออกมาได้ฮะ แล้วก็ไม่ทันแล้วกรรมการเป่านกหวีดจบเกมนี้สิ้นสุดไปแล้วก็ทั้งคู่ทำอะไรกันไม่ได้ฮะเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะจึงทำให้แบ่งแต้มกันไปฝั่งละหนึ่งคะแนนนะสำหรับคู่นี้ระหว่าง Real Madrid กับ Bayern Munich ฮะ Real Madrid ศูนย์ Bayern Munich ศูนย์นะก็ จบแล้วสำหรับเกมนี้ก็สำหรับผมก็ลำลาไปก่อนนะพบกันใหม่โอกาสหน้านะกับ PP PremierLeague สวัสดีครับ